พริกแห้ง
อืม
ช่วยนะเนี่ย
สามหน่วยกำลังงาม
มือวางอันดับหนึ่งนะ
อันดับสองคือผัก
วางไม่มีพลาด
โอ้นี่ของแซ่บของ
สม สมัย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 มัธยมตีปิงปอง มือวางอันดับหนึ่งนะเขาบอกมือวางอันดับหนึ่งนะ
อืม พี่อมตีเป็นใช่ไหม
โอ้สบาย
ตบ ต้องไปลองแล้วทั้งนั้นนะ
จากนั้นก็เอาไปวางตำแหน่งที่ต้องการไงมือวางอันดับหนึ่ง <laughs> เขาเรียกมือวางอันดับหนึ่งแม่นเป๊ะ เปรี้ยวไหมป้า
ได้แล้วพี่อ้อมของอร่อยมันจะอยู่ที่มะเขือเทศกับมะขามไหม
นี่น้ำตาลนี่แหละของอร่อย
อืมว่ามันผงชูหรือว่าอูมามิ
อืม ไปนิดเดียว ใส่อันนี้นิดนึง หน้าบ้านแม่นะนี่
ของอร่อยก็คือส้มตำบ้านเรา ฝีมือ เหมือนที่เขาว่า
ตึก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 
มือว่างอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม
ใส่น้อย
อืม ใส่หลายก็เปลือง ชิมก่อน ใส่หลายก็เปลืองตัว
โอ้โหเข้มข้นจัง อยากให้ทุกคนได้ ดู โอ้แน่นอนนี่เหมือนกับที่เพิ่นว่ามือว่างอันดับหนึ่ง
ว้า กินข้าวกับส้มตำบ่ให้ยากนำดอกผู้ใดอะ
สูตรไผสูตรมันสูตรฉันฉันลืม
อืม ชิมได้นะ
อือหือ
ว้าย เผ็ด
โอ้
ของชอบปลาเลยเนี่ย
ถ้ามันไม่สู้
รุ่นเนี้ยอืม
ถ้ามันไม่สู้ซ่ามันก็ไม่ใช่
สักหน่อยอืม เอาอะไรดีปะเนี่ย
ไปไม่ถูกเลยแม่ค้าของเรา
อืมเผ็ด หอมหอม
แก้โจทย์ให้ทึก
อ่ะ เปลือกมะนาวแหละหอมดี เหลือไว้ทำไม
เหลือไว้บีบ
จักหน่อย โคเละ
โอ้พี่อ้อม สีสันน่าทานมาก
จากนั้นก็ เขาพูดว่าอะไรนะ
จิ้ม
คุเล่คุเล่เขาหากัน
ขยะ <laughs> ว่ามันเขย่ามาคุเลคุเล
คุเล่คุเล่เขาหากันปั๊บปั๊บ มาชิมไหม
เป็นจังได๋
ไหว บ่เหลือ เอาหลายบ่
ใช่หลายก็แซ่บหลายโอ้ยพอแล้วมั้งไว้มื้อหลังแหน่
อืม ห้าสิบร้อยหนึ่งนะ
อืม ขอแปดสิบซะนี่ สีสันน่าทานอีก มาดูผักแก้มของเรา
ชิม ชิมปะ ชิมเนี่ย
เป็นจั่งใด ใช้น้ำตาลอีก
ต้องใส่ต้องอะไรใส่อันนี้จักหน่อย หน่อยอีหลี หน่อยอีหลีหรอ บักขามไม่ใช่บักขาม มันเป็นอย่างเลยนี่ น้ำบักขาม เออ
แม่นหยังอะ
น้ำตาล น้ำตาลละลายในปาก
<laughs>